อ่า อยู่พี่นี่สามเมตรบ่ลองดึงมึงดูสามเมตร โอ้กว้างเลย
บ่อนหญ้า
นี่บ่
ได้ได้ผูกใส่หญ้า
โอ้นี่เสาออกเลยสองเมตรห้าสิบนี่
จะเป็นอยู่
นี่
ห้าเมตรปลายเนาะ
แม่นมันก็ตกอยู่ห้าเมตรปลาย เสามันหนาเท่าใดแล้วมันก็ตกอยู่ห้าเมตรปลายพุ่นแหละ
นี่แหละ
เพื่อคอนเพื่อหยังมันหกเมตรเจ็ดเมตรพุ่นแหละ เออประมาณนั้นแหละถือว่าห้องใหญ่เพราะว่าสิได้กั้นสองห้องเด้นี่ เนาะห้องเจ้า
กิ้วลงกิ้วลงเอาแหละ
กิ่วลงกิ่วลงเพิ่นก็คือสิบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้แล้วเนาะ
เปลี่ยนบ่ได้ไปเว้าแล้ว
เออจะ
บ่ให้
ไปเว้ากับเพิ่นแล้ว
แม่น
เออบ่
เพิ่นบ่ให้
บ่ได้เพิ่นว่าติ
อยู่ที่เติมแสนหนึ่งก็ให้กว่าบ่
สิเติมก็บ่ยอม
บ่ได้ บ่ยอมมันซื้อๆเป็นต้นรถบ่
เอาโอเคพี่น้องเนาะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามาต่อกันอีก คลิปช่องพี่น้องเอ้ยเนาะ เอานี่เท่าไรพ่อลุงฮะ
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ โอ้อยู่นี้เนาะ อ่า อยู่พี่นี่สามเมตรบ่ลองดึงมึงดูสามเมตร โอ้กว้างเลย
บ่อนหญ้า
นี่บ่
ได้ได้ผูกใส่หญ้า
โอ้นี่ สามเมตรบ่นี่
สามเมตร
อืมกว้างอยู่ได้เฮาวะ อ่ะดึงดึงไปสองเมตรห้าสิบลองเบิ่งดูฮะ เออสำนี่ก็กว้างไปพ่อลุงเลยเฮาวะ สองเมตรห้าสิบ
เอาเอาซ้ำนี้ก็เอา
นี่พี่น้องเลยเนาะ อ่ามีแต่ว่า ซาเฮาว่าเอาสองเมตรห้าสิบนี่เอาเสาไว้นอกนะ เสานี่เอาไว้นอกไปเลยเฉพาะห้องนะสองเมตรห้าสิบ
โดย
เนาะ
โดย
อ่า พี่น้องเลย ถือว่าใหญ่สมควรได้ได้นี่เพื่อค้อนเพื่อหยังมันก็ตกหกเมตรเจ็ดเมตรพุ่นแหละข้างนั้นข้างนี้ อ่า <laughs> อ่า
สองเมตรห้าสิบได้
ได้เนาะพ่อลุงเนาะคักเข้าว่าใหญ่เติบอยู่นะสองเมตรห้าสิบนี่ใหญ่
เพราะว่า ยังบ่ได้ขุดเสาไว้นี่ยับเข้าได้
แม่น ทางพ่อลุงบ่ได้นั่นให้เจ้าไล่อัน อันนี้ไว้หานะพ่อลุง
ไม่
เสานี่ ตัดออกเลยนะไล่เอาห้องเฉพาะห้องนะสองเมตรห้าสิบนะ
เลย
เสาถิ่มเอาไว้ข้างนอกนะเฉพาะข้างนี้ออกไปก็สองเมตรห้าสิบแบบนี้นะ
เลย
เอาไล่เสาออก เขาคิดว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่สมควรละสันนี่
มีตกอยู่
แม่นเพราะว่าเขาสั่งไม้มันก็สิมากับมันก็สิง่ายหั้นนะเขาสั่งไม้ห้าเมตรห้าเมตรมันก็สั่งคือข่าวค้างมันก็สิง่ายหั้นนะพ่อลุง
เลยเลย เลยเลย
เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเสานี่สิ
ก็ตัว
หึ
ตัวนี้ก็ต่ำใส่วิธี
แม่นตามไซซี่เฮาไล่เสาออกเลยสองเมตรห้าสิบนี่
เจอเป็นอยู่
นี่
ห้าเมตรปลายเนาะ
แม่นมันก็ตกอยู่ห้าเมตรปลาย เสามันหนาเท่าใดแล้วมันก็ตกอยู่ห้าเมตรปลายพุ่นแหละ
นี่แหละ
เพื่อคอนเพื่อหยังมันหกเมตรเจ็ดเมตรพุ่นแหละ เออประมาณนั้นแหละถือว่าห้องใหญ่เพราะว่าสิได้กั้นสองห้องเด้นี่
เนาะ
เนาะ
เออ
ห้องเจ้า
นั้น
ห้องหนึงแล้วก็ห้องของลูกชายนี่ก็ห้องหนึงนะ
เออ
คือทางเอื้อยเฮาเพิ่นว่าน่ะนะทางเอื้อยว่านะ อ่า มีแต่เจ้าขุดซ้ำนี่แหละ
มีมีมีเสานะฮะเสากลางไปสิ เพราะว่ามันมีระเบียงอะไรมันต่างหากและตัวตัวนอกหัน
อืม แม่นเพราะว่าเอามาเอามาทางนี้นี่
อ่าอ่าสองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบนี่ อ่าลอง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 วัดเบิ่งก่อนดูพุ่นลุงมันฮอดนี่บ่กี้นี่สองเมตรห้าสิบบ่นี่
นี่นี่
ประมาณนี้บ่ประมาณนี้เนาะ
นี่เลย แม่น
โอ้แล้วก็ลองลองวัดมาทางนี้ดูฮะ มาเอาสิจับ อ่ะพี่น้องเอ้ยลองวัดเบิ่งก่อน
ตายเลย
ไกลบ่ โอ้ส่ำนี้นี่ อ่าก็โอเคอยู่ได้นี่เนาะสมมุติว่าสามเด้ซะ
สามเนี่ย สาม
อืม
สามมันก็เป็นหกเมตรแล้วไปพุ่น
หกคูณ
คุณหา
หกคูณห้า หกคูณห้าหรือว่าเอาห้าคูณห้านี่แหละเนาะพ่อลุงเนาะ
แม่
คิดว่าหั้นนะ
แล้วเราสั่งไม่ยากนะ
แม่นมันสิสั่งไม่ยากมันสินั่นหั้นนะ
เอาทำนี่ก็ทำตัวนั่นแหละ
นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ย
ก็พิดแล้ว
วิทย์ถือว่ากว้างอยู่เนาะพ่อลุงเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิติดไมค์ให้พ่อลุงก่อนเดี๋ยวพ่อลุงเด้อขออนุญาตเด้อ
เลย
ห้าคูณห้า แต่ว่าเสานี่ให้เจ้าเอาไว้ข้างนอกเบิดเนาะคือดุมนี่ก็
เลย
เฉพาะโซนห้องนี้เด้อ
เลย
แล้วก็ไปพุ่นเจ้าก็เอาเสาถิ่มลงไว้ข้างนอกคือเก่า
เลย
อ่า เพราะว่าสามเมตรนี่ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยห้องหนึ่งคือเรือนพ่อแพทย์นี่ก็สามคูณสามนี่ก็โอ้สามคูณสี่เนาะห้องบักใหญ่ <laughs> ส่ำนี้นี่ก็เพื่อค้อนเพื่อหยังนี่มันก็ตกอยู่หกเจ็ดเมตรมันก็โอเคหั้นนะ
เลย
เนาะคือห้องนั่นกับพ่อลุงเพิ่นก็อยู่สองคนนะ
เลย
คือห้องนี้ก็ทางอ้าย นายนี่เพิ่นก็นอนคนเดียว
มีระเบียงทางนอก
แม่นแต่ก็มีระเบียงข้างนอกอีกเด้แบบนี้เด้บ่ดิดนางดิดนางหัวก็ได้
เขาก็นอนได้แหละ เออ
ห้องเรือนพ่อลุงนี่เท่าใดฮอดบ่สามเมตรนะ ห้องเรือนเจ้านี่
สองหา
สองห้าหั้นเด้มันก็ยังใหญ่อยู่เด้
สองหาทางใน หกทางใน
โอ
มันอ้อกเม็ดหนึ่งเด้
เออๆๆๆอ่า มันสั่งไม้สั่งหยังมันก็สบายเนาะ เราสั่งไม้อ่าห้าเมตรหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เออ
มีแต่ว่าสมมุติว่าขุดก็ขุดคือเราว่าหั้นแหละเด้อเอาเสาไว้ข้างนอกชนเลยหั้นนะ
โดยโดย โดยโดย
โอ้ยเสานี่พี่น้องเอ้ยเนาะใหญ่อยู่หนักพอสมควรเอาขึ้นจัก
สอง สองเมตรพังเสาเส้นหนึ่งเลยฮะ
อืม
พังเสาเส้นหนึ่งนี่เลยสองเมตรนี่
พังเสาเส้นหนึ่ง
บากเขา
อ่าบากจักเม็ดจักเม็ดนี่พ่อลุงเอามามาไล่เบิ่งก่อน
สองสองเมตร
ฮะ
สองเมตร
อ่าทางลุ่มลงไปทางลุ่มเบิ่งดูหะ
นี่
ได้กับตัวพังเลย
แม่นี่สองเมตรเป๊ะเลย
สองเมตรโอ้แล้วก็พังเข้ามา
สองเมตรพังเสาเรืออยู
พังเสา
่
เหลือแปดสิบ
เมตรแปดสิบ
เมตรแปดสิบ
โอเคแล้ว
โอ้ก็ถือว่าวิดหัวอยู่พี่น้องเอ้ย
วิทย์
เมตรแปดสิบแล้วก็เพื่อข้อสองเนาะ
แมน
ข้อสองนี่ขึ้นมานี่เท่าไรนี่
ข้อสองมันขึ้นมามาหานี้
แม่น
มาหานี้
มานี่แหละเพราะว่าเขาสิแอมมาคุมเท่านี้เด้
เรือเมตรห้าสิบห้า
เมตรห้าสิบห้าโอ้เอาพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณเมตรห้าสิบห้าเพราะว่าเขาสิมาไล่ไล่คำนวณเบิ่งแล้วจังบางเทื่อเขาสั่งนู่นนี่มามันก็จังสิง่ายหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เนอะ
เมตรห้าสิบห้าบ่พ่อลุง
แม่น
อืมๆๆเมตรห้าสิบก็พอดีวิทย์มันมันวิทย์อยู่ดอกนะพ่อลุงเนาะ
โอ้ยกายว่า
กายว่ามันบ่ต่ำโพดบ่น้อบาดนี้
บ่มีไผหลอดเด้นะ
เออห้าสิบห้าก็อยากอยากอยาก
เม็ด
อยากอันนั้นอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เม็ดห้า อยากต่ำหน่อยนึง
ต่ำหน่อยหนึ่ง
มันขึ้นซ้ำนี่เลยโอเคนี่ซั่นนี่มันขึ้นซ้ำนี่ประมาณสิบเซนน่ะนะ
อ่าๆๆ โอ้เพราะว่าเสาเรามันสุดเท่านี้เนาะมันก็บ่ต่ำหรอกมิดหัวอยู่ดอกเนาะ
โดยเท่านี้แหละ มีแต่เบื้องนี้ก็สี่เบื้องเบื้องนั้นก็สองเบื้องนี้ก็สอง
อืมเสาสี่เมตรนั่นแหละแต่กี้เราก็ว่าอันสี่เมตรห้าสิบแบบมันบ่ได้เด้
สี่เมตร สี่เมตรห้าสิบบ่มีหายาก
มันบ่มีนั่นแหละ หายากมันยาวแต่ว่าเอาส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
โอเคแล้ว
สี่เมตรนี่ก็ได้แต่กี้ว่าสิ
มันก็จะสูงกว่าตัวนี้
สร้างสูงเผื่อไว้แต่ว่ามันบ่มีหาเสายากพี่น้องเอ้ยแต่ว่าวันละสองแสนไอ้วันละแสนห้านี่บ่มีคนมาบ่พ่อลุงตามที่ว่านะอืม
บ่มี ไปบอกแล้วบ่มี
อืมผู้มาซอยอยากได้วันละสองแสนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าๆ
สองแสนห้า
เอาแล้วสิคุยกันอีกเทื่อหนึ่งปรึกษากันกับทีมงานแล้วก็ผู้ใหญ่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยตัวนี้เนาะ
โดย โดยโดยโดย
อ่าสมมุติว่าย่อเสาขึ้นแล้วนี่ทางพ่อลุงค่อยเฮ็ดเองนี่ก็ได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะเพราะว่าตัวมันหนักนี่คือเสาแม่นบ่พ่อลุง
เสากับเครื่องทึงหั่นแหละ
อืมเครื่องเทิงนี่
เจ้าเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้เด้
บ่ได้บ่
เอาเวลาเจ้าการใหม่
อืมประมาณ
บัดผู้หนึ่งไปอยู่เทิงผู้หนึ่งไปอยู่ลุ่มบัด
อืมประมาณสองคนนี่บ่ได้อยู่ดอกสองคนนี่นะ
ได้ สองคนได้
เราคิดว่า คือลูกชายนี่บัดอัน
เออบ่อยากบักอันนั้นมา
ยากหลานเนาะอะว่าง่ายๆซะ
ได้
ให้ป้าวอนเอาเลาก็เอาบ่ได้เอาหลานนี่ก็ได้
โดย ป่ายุ่มป่างางลมจากทะเลเทือนำลานเพิ่น
อา เออ เออๆๆ เดี๋ยวจะปรึกษาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าไม้นี่คักเดะ พ่อลุงเพิ่นบากนี่ นี่คักพี่น้องเอ้ยเลิกเติบพอดีแบบกึบเข้าไปแบบแน่นนำโลดนะ
เลย แนะนำแล้ว
<laughs> แน่นๆๆถือว่าแน่นคักเลย
ยังบ่ได้บากหนึ่งสองสามสี่ห้าต้น
ยังบ่ได้บากห้าต้น
หาต้น
อื
ว่าว่าจะใช้
ม ตัวนั้นจักเมตรตัวสี่
เสาเสาไม้แดง
สี่เมตรบ่ตัวน่ะ ถึงอยู่บ่
สามเมตรปลายสามเมตรปลายวิทย์แล้วทางหน้าดิ
โอ้ใส่ทางหน้า
นี่ทางหน้าไปนี่
แบบนี้เนาะ
ก็ยิงลงมาแต่พุ่น มันก็สิอยู่ทางนี้
อืมเสาหน้ากับเสาหลังนี่มัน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 บ่ซ้ำกันบ่
บ่ซ้ำกันเลย
เออ
ตัวสองเมตรห้าสิบมันสูงแบบนั้น สมมุติว่าสูงแบบนั้นใส่คือก็สิชันกว่า
อาๆๆๆๆ เออแม่นๆๆเข้าใจแล้ว
ก็ซ้ำสองเมตรห้าสิบมาแล้วใส่คือมัน
โดย
บัดตัวลุ่มให้มันยาวสุดเลยเด้ตัวลุ่ม
อืมแม่นเราสิเฮ็ดเนินลงมาทางหน้า
โดย
ความหมายสิเฮ็ดคล้ายๆคือเก่าเนาะพ่อลุงเนาะ
เออของสอดลุ่มเลยมันสิยาวคุ้งพี่เลย
โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ย
คุ้งในห้าเมตรเลย
เรือนเพิ่นน่ะ ทางหน้านี่ต่ำต่ำกว่าอยู่ แต่ว่านี่มันมันยาวลื่นเราก็ขุดลุบ ขุดต่ำลงเนาะ
โดย
ก็พอดีแหละส่ำกับเสาตัวนั้นเนาะพ่อลุงเนาะ
โดย
อ่าเสาตัวนั้นมันโอเคอยู่บ่คักอยู่บ่ไม้แดงจะได้หะ
ไม่แดงไม่ใช่เสาะเสาะตั้ง
คักเด้ เสาะๆหั้นน่ะก็ทา เนาะ
กระเทินเลยโดย
มีแต่ว่าพ่อลุงบากเสานี่ไว้ก่อนก็ได้เนาะ
โดยโดยโดย
บากเสาให้มันแล้วหั้นนะ บัดเราย่อขึ้นมันก็จะง่ายเราก็จั่งเสียนๆๆใส่โลดเนาะพ่อลุง
โดยโดยโดย
อ่าเรื่องทาสีทาหยังก็อันนี้ก็ แล้วแต่พ่อลุงสะดวกเด้อว่าเอาย่อขึ้นตั้งขึ้นแล้วจั่งทาก็ได้หั้นนะหรือว่าจั่งใดหั้นนะ
ได้ได้ โดยโดย ก็บอกยังสิทูนี่
ทางเอื้อยทางเอื้อยเราเพิ่นก็บ่ได้ยากดอกว่าสินั่น
ยังสิทูออกขี้ดินนี่
เพิ่นก็อยากให้เจ้างาม ทาสีไม้ทา
ยังสิทูขี้ดินออกเนาะ
แม่นทำความสะอาดเสาก่อนล้างน้ำล้างหยังแล้วก็
โดย
ปัดอิหยัง
โดยจึงทา
แม่นขี้ปลวกขี้หยังออกหั้นนะมันจั่งทามันจั่งงามเนาะ
โดย โดยโดย
อ่า เบิ่ง
บากแล้วจะน้อยก็บากแล้ว
แม่นเจ้าค่อยบากไป
ตะแลงบากแล้ว จากสิติงอยู่ถึง
โอ้ใช้จักรบ่บากน่ะ
ใช้จักรนะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้เลื่อยมือบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวมันไม่ร้อนไม่แก่นแข็งเนาะ
โดยโดย
เออ
สิติง
อ่า เนาะพี่น้องเอ้ย พ่อลุงตัดเองเลยแม่นบ่
เออตัดเองแน่ก็ก็เขามาตัดแน่ผู้เจ้าของจักรมันมา
เอ้าบ่แม่นจักรพ่อลุงบ่
จักรมันบ่มีได้จัก
เออยืมบ่
ยืมของเขาเลยเพิ่นเจ็บท้องเลยเพิ่นบ่มา
อืม อือๆๆมาช่วยบ่
วานนี้เพิ่นมา โดย
อืมเป็นได้
มาซอยบาดนี้
แบบถนัดอยู่บ่เรือนไม้นี่เฮ็ดได้อยู่บ่
เออก็พอได้อยู่บ่ได้
อืมถนัดอยู่เนาะเฮ็ดเองหมดคือตูบเฮ็ดโอ้ก็ถือว่าเป็นถือว่าโอเคเด้ส่ำนี้เนาะเรือนนี่ก็เฮ็ดเองแม่นบ่พ่อลุง
อันนี้ โดย แม่นบ่ได้จ้างไผ
หั้นเด้ ถือว่าโอเคแล้วเฮ็ดเป็นแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันดินได้ก็ให้ง่ายกว่าก็ว่ามัน
แต่ว่าพ่อลุงนี่ถนัดดินเฮ็ดเฮ็ดอ่าประเภทดินนี่เรื่อยกว่าเนาะ
แน่ โดย
อา
เฮ็ดดินเฮ็ดถาดเฮ็ดหยังพอได้อยู่
อาๆ อืม
พวกหล่อพระนะ
อืมหล่อพระหล่อหยังหล่อพระหล่อหยัง
โดย
หล่อหลอมหล่อแบบมันมีโฮงมันเนาะ
มีโฮงนะ
โฮงพระโฮงหยัง
ตัวใดบ่ดีแล้วก็ควัด
โอ้หลอม
ไม้ เอาดินน้ำมันมาใส่แล้วก็อัดออกมาก็เป็นพระ
อื มอือๆๆๆอาเนาะสมมุติว่าหาลูกหาหลานนี่มาญ้อนี่ก็คือสิได้อยู่บ่นี่สมมุติว่าเราบ่ได้จ้างนี่หานี่
ได้ได้
ได้บ่อืม
แต่เพิ่นน้องเคยว่าสิมาเฮ็ดนำสาวนี้ตัวเองว่า
เราญ้อขึ้นมื้อหนึ่งมันก็วิดเดะเนาะสมมุติว่าไม้เรามันมาครบหั้นนะ
ผัวเพิ่นนั่นแหละ ผัวเพิ่นว่าสิมาตัวเองว่าถ้าทำเพิ่งเพิ่นก่อนตัวเอง
อ
สิเว้าไปืก่อนก็บ่ได้
ม อือๆๆ
ก็เพิ่นบงการส่ำนั้น
อา
ได้แสนห้า
แม่น โอ้เพราะว่าเราก็ปรึกษาเพิ่นก่อน
บ่วิว่าให้ให้เอาสองคนว่ามาช่วยเจ้าเฮาก็ว่าเออเบิ่งก่อนว่าพอเฮ็ดได้สองคนก็เฮ็ดสองคน
อืม
ก็ว่าหั่นน่ะเฮาว่าไปหลายก็หลายคนก็หลายยืน
แม่น
เนาะ
หลายคนก็บางเทื่อนี่บัดยืนท่ากันเนาะ
แม่น
สองคนเรายังว่าจับยื่นแล้วก็ตอกข้างนั้นตอกผู้นี้ตอกข้างนี้
แม่นบ่มีไผอิงไผ
แม่น
สองคนคนละซนเด้
แม่น
นั่นน่ะ
<chuckles> เออเพราะว่าผู้ใดที่มีเครื่องมือครบแท้ๆนี่เขาเฮ็ดไวแท้เดะ
แม่น
ส่ำนี้นะขนาดอ่าหกคูณเจ็ดนี่เขาเฮ็ดแค่ห้ามื้อหนึ่งเดะพ่อลุงเอ้ย
แม่นๆ
อยู่บ้านเราเขาเฮ็ดแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเถียงนาเถียงนาแต่มันก็ใหญ่หั้นนะ
แม่นๆ
เขาเฮ็ดน่ะป๊าดโตยอมรับว่าไวสองคนหนึ่งเดะหั้น
อืม
ญ้อเสานี่ก็มีแต่เสาต้นใหญ่ๆเฮ็ดหั้นนะแต่ว่ามื้อญ้อนี่ก็ต้องหลายคนแหน่หั้นนะมันหนักเนาะ
โดย โดย
เสานี่แต่ว่าคือว่าน่ะ
สิหนักก็จะมีต้นใดต้นนั้นต้นนี้
ต้นนี้หนักเดะนี่
กับตัวนี้
โอ้ถือว่าหนักหลายต้นอยู่พ่อลุงเอ้ยมันมีแต่เสาใหญ่ๆหมด
ชุม ต้นนั้นใครแน่เลยต้นนั้น
ไม้จิกน่ะบ่
หน่วยจิกเบากว่าเลยชุมนี้หนัก
มัน แม่นไม้แก่นตัวนี้ไม้แดงบ่ตัวนี้
คือสิแม่น
ไม้แดงดอนมาจักอันนี้สุดยอดเลยแหละความหนัก
เออ นี่ไม่เปื่อยนี่
ไม่เปื่อยไม่
มาอันนั้นไม่ไม่เชื่อก
ไม่เชือก
ไม่ไม่เปื่อยไม่เชื่อก
ตะปูนี่ตอกนี่บ่อยากเข้าแล้วแหละตัวนี้
ไม่จะเข่าแล้วมันตายเลย
ตอกนี่แม่น งอแล้วแหละตะปูนี่สองอันนี่ไม่แดงไม่เสือกนี่
เด้
ตอกงอตอกงอแล้วแหละ
เพิ่นตอกใจสาวนี้ พับเบิด
<laughs> มันพับมันมันแข็งมันนั่นมันแน่นใหม่นี่
มันบ่ถนัดอันนี้เราตอกบ่ได้ดอก
แม่น มีแต่ว่าเราหากระแลดอิหยังใส่ตะปูบางเทื่อน่ะเนาะ
เทียนก็ได้
เทียนเออมันจั่งสิเข้าได้ไปซั้นน่ะโอ้ย
โดย
มันแข็งพี่น้องเอ้ย
แข็ง
เนาะ
ได้แล้ว
ตัวนี้แหละมีแต่เสาตัวนี้
เอาตัวนี้แล้วทิ่มแล้วนี่บ่เอาแล้ว
แม่น อือๆๆ
เพราะว่ามันปวกมันเข้าในแหละ
ปวกมันเข้ามันกินแล้วจักหน่อยมันสิได้เปลี่ยนอีก
เด้เด้บากใช่ไหม
จักหน่อยมันสิได้เปลี่ยนมันสิได้ยากอีกเนาะ
แม่ เปลี่ยน
มีแต่ว่าเอาเสาตัวนั้นแทนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ตัวนั้น สามเมตรปลาย
โดยโดยกินเลยเอ้ย <laughs> ตำบักหุ่งเนาะทางนั้น
ตัวนั้นก็ได้
เออเอาเลยเอาเลยเนาะ
อืม
พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าให้เจ้าบากตัวนี้ก่อนเด้อพ่อลุงเด้อบากเสาบากหยังก่อน
เบ็ด โดยโดยโดย
อ่าบากเสาแล้วก็เรื่อง
เก้าสามสิบ
ขุดหลุมหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่า นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ พอแพทย์คิดว่าเอา ห้าคูณห้าหั้นนะพี่น้องเอ้ย คิดว่าใหญ่พอสมควรอยู่หั้นนะ เราสั่งไม้สั่งหยังมันก็สิสมส่วนกันหั้นนะมันจั่งสิงามถ้าว่าหกมันสิเยินโพดมันมันคือสิใหญ่หั้นนะพอแพทย์คิดว่า ถ้าห้องเรือนพอแพทย์นี่ห้องละสามเมตรเด้อนะแต่ว่าใหญ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละเพิ่นสิเปลี่ยนมาเอาเสานี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อือเฮาบ่อยากได้
เสาตัวนี้มันก็แข็ง ไม้แดงคัก
เออ
คักพี่น้องเอ้ย
ลาบจีนก็มี
มีแต่ว่าเซาะเซาะเซาะออกไปก็ได้ละ มันก็แข็งโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่ล่ะ เพิ่นตีจ่ายไว้โอ้ จ่ายนี่แน่นแล้วบ่นี่พ่อลุง
โดย
แน่นอยู่บ่
โดย
ระวังได้นี่ ลูกหลานมาใกล้นี่พอแห้งได้นี่ให้มันแน่นเด้อ
เด้
<laughs> เออจับไว้
นี่ยึดตัวนี้เด้
แม่นตะปูจับไว้จับเจือ
ตะปู จับหมดเลย
แต่มันล่มหมดแล้วนี่ล่มนี่โอ้ย
โอ้ย
พอแห้งแหละ
บ่ปลิวเนาะ
พอมันเห็นในข่าวอยู่ได้ทับ ยอเฮือนทับแต่ว่ามันเป็นเสาดินจนได้เสียชีวิตย้อน
แม่นแหละเอ้าเมาแต่เฮ็ดบ่ได้เห็นเด้
<laughs> เออมอแต่ยอตั้งขึ้นตั้งขึ้นเด้เสาดินฮะ
โดย วุบไปเลย
มันเสี่ยงมันอันตรายมันล่มลงมาบัดปบบ่ทันบัดนี้
แม่ โอ้ยครูหลายคนได้เวียดนะ
หลายคนบ่เขาเห็นในข่าวดอกจนเสียชีวิต
เวียดเด้
เสาทับ โอ
ตาย
้
มันบ่อันน่ะเพอๆไม้ตัวเดียวก็อย่านะขับไว้
แม่นมีแต่ว่าได้หั้นนะ
ประมาท
มันประมาทแม่นคือว่านั่นแหละ
ลมมาไปนี่วุบเลย
แม่น อ่าตัวนี้เรียบร้อยพี่น้องเนาะไม้จิกอันนี้ก็ได้หนักเติบ
โดย หนักเติบ
ไม้เสือกตัวนั้นก็โอ้แบบนี้คักแล้วพ่อลุงเอ้ยแล้วเราก็ทาสีบัดนี้
นะ โดยโดย
พอดีสีแบบ
แบบเดียวกันเลย
สีนั้นเลยแหละแม่นสีมันแบบเดียวกันกับไม้ตัวนั้นแหละสีไม้เลยแหละ
โดย
แบบอมทุ่มแบบหนึ่งอะนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราสิเอาลายไม้เอาสีตัวผสมทินเนอร์ลายไม้อีหลีมันบัดมันไหม้เรามันก็อันนั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่มันมันมันบ่สาดแบบปอกปอกกาบแบบอันนั้นอะนะเราเอาสีแบบกลบลายแหน่หน่อยหนึ่งหั้นนะแต่ว่าเป็นสีแบบสีไม้
อืม
มันก็งาม พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเสามันมีแต่เสาหลอน
ว่าสิซื้อเอาตัวนั้นมาถู
หึ
ซื้อกระดาษบ่มาถู
กระดาษถูแบบใดบ่ลุง
อืมถูให้มันตัวนี้ออกเลยตัวดำๆออกกับขี้ดินื
อ มบ่ดอกเราว่า
บ่
ล้าง
เนาะล้างเอาเนาะ
น้ำล้างนี่ออกดอก แบบอันขี้ปูนหั้นนะไอ้ขี้ดินหั้นนะ
เด้อ เด้อ
ปลวกหั้นนะ นั่นแหละเราเลยแนะนำว่าน้ำล้างแล้วเรา มันออกหั้นนะ แล้วก็ปะไว้มันแห้งบัดนี้
เอา มาลดถูถูธรรมดาแล้วเนาะ
แม่นแล้วเราก็ทาสีบัดนี้ก็งามแหละ
โดย
ก็คัก <laughs>
อืม
เออ เนาะเสียเสาหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเสานี้ก่อน
เชื่อฉัน
อืม ก็โกนทางนี้ก็ได้เนาะ
โก
โกนโอ
คือว่าโกนมันสิบ่บ่กินฮอดพี่
้ มันกิน
เคาะแท้นี่คือว่าแน่นบัดเบิ่งถึงหัวคือว่าแน่นบัดว่า
อืม
มาถาก นี่เป็นว่าเอากกๆพันเบิ่งบาดนี่พันเบิ่งกิ้วลงกิ้วลงเอาแหละ
อื ม กิ่วลงกิ่วลงเพิ่นก็คือสิบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้แล้วเนาะ
เปลี่ยนบ่ได้ไปเว้าแล้ว
เออจะ
บ่ให้
ไปเว้ากับเพิ่นแล้ว
แม่น
เออบ่
เพิ่นบ่ให้
บ่ได้เพิ่นว่าติ
อยู่ที่เติมแสนหนึ่งก็ให้กว่าว่ะ
สิตื้มก็บ่ยอม
บ่ได้ บ่ยอมมันซื้อๆเป็นต้นรถบ่
<laughs> ถือว่าลวงอันนั้นเนาะ
โดย
ช่วยไปหน่อยหนึ่งเสาหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ช่วยไปนะ
สิตื้มเงินแสนหนึ่งก็บ่ได้แล้วว่าว่าสิเปลี่ยนเอาเสาใหม่
เด้ มันเลีย
โอ
เด้พันออกจากนี่แหละ
้ มันกินทางใน
แม่นไม่จิกล้วนๆเลย
อื
นี่จะเอาไปกินแบบนี้งงอยู่
ม อืม
ไม่ตกน้ำบ่บ่จะเป็นเลย
บ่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 มันกินอันนี้ครับแล้วปลาเป็นเถิงล่ะ มันกินอยู่แล้วพ่อลุงเอ้ย
เด้อ
ปวกมันก็มักอยู่แล้วไม้จิกนี่ ถ้าว่าเราปะนอนดินไว้นะ ถ้ามันตั้งมันหยังเราอยู่น่ะมันบ่กิน
เด้อ
แต่ว่าเรานอนขี้ดินไว้น่ะมันกิน เออเนาะ
เรื่อยๆ
อืมมันกินเข้าไปเรื่อยๆมีแต่ว่าเราเปลี่ยนออก เปลี่ยนออกเอาเสาคือพ่อลุงเว้าหั้นแหละเอาเสาตัวนั้น
บิดคือว่าสิเอาจักรปาดเบิ่งนั่นน่ะ ปาดว่าสิแปลงให้งามๆเบิ่งโอ้โกนคุกๆไปนี่บ่จังเฮ็ดเลยบาด <laughs> ช้าเลย
เออ <laughs> เออ โดยๆเนาะ
เอ้ถอกถากนี่เขาเดียวก็แล้วมันมา
อื ม
ซ่าตัวนี้แหละ
โอ้ นี่พี่น้องเนาะ พ่อลุงเพิ่นแทกเบิ่ง
ลูกเขาไปใส่นอให้มันติดเบิ่งจักลอยลอยอยู่ได้จักติดหวานนี่กันจนจนเจ้าของมันมามาติดผู้
เฒ่าเจ้าของมา
เจ้าของมันมาเจ้าของเจ็บท้องอยู่เดี๋ยวนี้ชงสโลมอยู่
เออ
นี่เฮือนอยู่ด้านนอก
อาๆๆๆ
สองเมตร
บ่มีสอบ่พ่อลุง
มีมีซื้อเลย
เออเพราะว่าต้องขีดหมายไว้เด้
ซื้อหมดเลย
<laughs> เห็นพ่อลุงจับไม้อั่นขีดไว้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ
ซื้อ ใช้เมื่อกี้
อ
เห็นบ่พดเฮาเฮ้ย
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าเพิ่นอันนี้
อยู่เทิงบ่เจ้าตาเห็นบ่พดเฮา
ลงมือบากเสาบากหยังไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วจังบากเสาแล้วจังขุดหลุมขุดหลุมแล้วก็มีแต่พอดีไม้มาแล้วก็ย่อขึ้นแล้วจังตีไล่จับเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเสานี่สิได้ใช้หลายคนเสาใหญ่พี่น้องเอ้ยตัวนี้เนาะมันย่อหน่อยคนย่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คือบ่นี่ก็ คุกับตะปูนะปะซอย ฮะ
อ่าตัวนี้ไม้นี่บ่
แม่นไม้โตสิใส่อันนั้น
อืมเราก็เอาเออประมาณนั้นแหละ
หน้าสิบสองแล้วเนาะหน้าสิบสองก็ได้บากไม้บอนบอนก็สิบปลายสิบเอ็ดก็มี
หน้าสิบ
แนวบ่วิว่าสิใส่สิบบ่หน้าหน้าสิบบ่
นี่ก็จะว่าโอเคไปจากบ่ลุงประมาณลองเบิ่งดูเท่าใดนี่นี่
เอ๊ะหน้าสิบ
เออหน้าสิบ
น้อยเด้
หน้าสิบสอง
มันจะบ่บ่อ่อนบ่ว่า
เออเพราะว่ามันเฮาเฮาบากส่ำนี้ไว้ไม้นี่เรื่องไม้นี่เพราะว่าแทงห้าหน้าสิบห้องละสองสองเมตรห้าก็บ่มันบ่น่าจะอ่อนนะพ่อลุงอาจจะบากส่ำนี้ก็ได้เพราะว่าหมู่มันเจ้าได้บากส่ำนี้แหละเนาะ
โดย สิบเอ็ด
อา
สิบเอ็ดแล้วนะโมง
เออประประมาณนี้แหละสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เวลาเอื้อยเลื่อยกินเด้มันก็ตกสิบเอ็ด
แม่น มันก็ตกอยู่ประมาณสิบเอ็ดพอเจ้าบากหมู่มันส่ำนั้นแล้วเด้เจ้าก็บากส่ำกันกับหมู่มันนั่นล่ะ <laughs>
เอ้าต้องพูดด้วย
เอาโอเคพี่น้องเนาะทางพ่อลุงเพิ่นก็สิบาก
ลงบนเมียนแหละ
ไม้บากหยังก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะหามิกเฟิร์สลงบอลไว้เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรจังใดก็สิฝากกดไลค์กดแชร์
ก่อนเด้อ ยันอยู่รถนี่
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแพทย์คิดว่าเอาสองเมตรห้านะพี่น้องเอ้ยเนาะสองเมตรห้าสิบ
ฮะ
พี่น้องเอ้ย
ตัวใดก็บ่ได้
ห้าคูณห้าคิดว่าจะโอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะต้อง
เฮ้ยเห็นละ
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ
เห็นละ
เห็นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะสำบายดี